Our first fighter, he is from the blue corner. He is twenty-nine years of age, stands one hundred sixty-six centimeters tall, with a record of thirty-two fights, twenty wins. Please put your hands together for Alvaro Vera from Spain.
นักชกวัย ยี่สิบเก้า ปีครับจากแดนกระทิงดุแม่
โอ้โห
เซิร์งมาเลยครับ
พลิ้วจริงๆครับ
โอ้เดี๋ยวต้องมาดูลีลาบนเวทีครับ อัลวาโรเวร่าครับวัย ยี่สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรครับ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมครับ
และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบ ปีจากตรังประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ สี่สิบ ครั้ง ขอเสียงปรบมือให้เคนสิงห์ป่าตอง from Thailand.
เจ้าหนุ่มจากจังหวัดภูเก็ตครับวัยยี่สิบปี นี่คือเคนสิงห์ป่าตองครับ ฟอร์มกำลังห้าวเหลือเกิน
เทียบกันดูครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กับ หนึ่งร้อยหกสิบหก อายุ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเก้า ต่างกัน เก้า ปีครับ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมครับคู่นี้เจ้าเคนสิงห์ป่าตองหรือว่าเฮอริเคนสอเดชพันธ์เดิมครับ เจอกับกระทิงพลิ้วครับมาเต้นเอวอ่อนมาเลยครับอัลวาโรเวรา
โอ้โหจะกระโจนเข้าหาครับเวร่า แหมอย่างว่าครับเครื่องมันร้อนเลยครับมวยสามยก
<laughs> เอาไอ้แข้งขวาครับ
แหมเป่าบอยเตือนนะครับอย่าเกี่ยวครับ
โอ้เตะหลุดครับเคน มีศอกด้วยครับแม่ อัลวาโรดิ้นดิ้นดิ้นเนี่ยยังดิ้นไม่หลุดครับ
หวดล่างครับอ่าต่างคนต่างหวดครับ เตะหลุด
แต่เตะขวาติดบังครับ
อือหือ
โอ้ย ปัสแลกกันคนละแข้งครับ โอ้ยตัดลำตัวของเวร่าครับ
ทนได้ทนไปครับไม่เป็นไรครับ
เสียงดังฟังชัดมากครับ
เก็บอาการดีเยี่ยมครับเคน
มีหักงัดศอกครับเคน
ต้องเดินหน่อยจ้าต้องเดินหน่อยมาเวทีนี้
จะมาพลิ้วอย่างเดียวไม่ได้ครับเวร่าครับเปาบอยบอก เห็นเต้นบนพลิ้วๆตอนเปิดตัวนี่นึกว่าจะพลิ้วครับ
โอ้โหแข้งขวาอัดไปเต็มๆ
โอ้ยแข้งขวาครับโดนปลายๆครับของเคน
โอ้โหหัวแต่ละทีนี่ไม่มียั้งเลยนะครับเคนสิงห์ป่าตอง เวร่านี่อยู่ในทีมงานของพูม่ามวยไทยนะครับ อ้าวเตะหลุดครับยังไม่มีอะไร
โอ้ยโดนแข้งขวาของเคนครับเตะหลุดเหมือนกันครับพูม่าเอา โดนจิ้มยับครับ แม่ ดูจะช้าลงไปครับเวร่าครับ แม่ไม่ไม่เร็วเหมือนช่วงแรกแล้วล่ะครับ หลังจากโดนแข้งโดนเข่าของเคนเข้าไป
โอ้จิ้มลำตัวครับสวย แทงเข่าขวาโอ้โห
เป่าปากเลยครับ ผ่านไปแล้วครับยกแรกครับ นี่ครับชมหน้าของหนุ่มใต้ครับเคนสิงห์ป่าตองครับส่วนนี้หนุ่มสเปนครับดูภาพช้าครับ
นี่ครับโอ้โหแข้งขวาหวดไปเต็มๆครับ ดูครับลูกนี้วงในมีศอกครับงัดศอกไปเลยครับเห็นช่องว่าง ตัดซ้ายลำตัว ยับซ้ายโอ้โหหวดแข้งขวาเต็มๆครับ จุกหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแม่แต่ว่าเป่าปากปูดๆครับเวร่าลูกนี้แทงเข้าไปครับ
ถอยกรูดเลยครับ โดนเข่าลูกนี้ครับ
ยกที่สองครับ เด็ดมือเดือดครับไม่มีใครยอมใครครับ
ยังเป็นฝ่ายหนุ่มจากตรังครับที่ไปซ้อมมวยอยู่ที่ภูเก็ตครับเคนครับเดินเข้าหาครับ หนุ่มใต้ใจเต็มอยู่แล้วครับ
โอ้ย
ตีโอ้อัลวาโรพยายามจะต่อยหมัดครับสู้ครับ โอ้แต่เคนรัดแน่นเลยครับ เตะหลุดครับ <laughs> กระโดดต่อยครับเวร่า แหมมีหลอกครับ โอ้กระโดดเข่าลอยครับแม่แต่ไม่โดนครับ
ไม่จะเดินบุกเข้าหาอยู่ตลอดโอ้โห้
โอ ย
หมัดสวนน่ากลัวครับเวร่า เคนนี่เดินเข้าไปต้องระวังเลยครับ
แต่ถ้าแม่นๆกว่านี้นี่แม่มีเสียวเลยครับ ไปหน้าไปหน้าครับเคนตีได้ไหม แม่ยัง ตีไม่จ่าแจ้งครับ โอ
โอ้โห
้ ยโอ้ย
รับของฝากจากภูเก็ตครับไม่ใช่น้ำพริกกุ้งเสียบนะครับเป็นแข้งของเคนนี่แหละครับ โอ้โหยังไงครับตอนนี้ครับยิ่งต่อยิ่งตัวใหญ่ครับเคน
โอ้โดนอีกแล้ว โอ
หวดข้วาเลยครับ
ย
โอ้ได้แต่มองหน้าทำตาปริบๆเลยครับ
แม่โกรธเลยครับเวร่าค้อนเลยครับโดนเข่าเข้าไปอีกเอาอีกสองที
อือหือ ต
สามี
เสียบ โอ้โหเสียบไปน้ำพริกกุ้งเสียบเลยครับ แล้วมันไปไหนไม่ได้เลยครับเวร่าครับโอ้โห
โอ้โห ห่วมเลยครับชุดนี้ครับมองพี่เลี้ยงเลยครับ
สถานสวงครับ
โอ้หายใจแรงครับ โอ้แข้งชักจะ โอ
โอ้โหกระเด็นสิครับแบบนี้
้ ย
โอ้โหเข่าขวาครับ หักมา ตี ตี โอ้โหตีได้ตีดีจริงๆครับไม่ใช่มือกลองแต่ว่าแม่ชอบตีครับ
โอ้ยอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับอยู่ไหม
ไปเลยครับโอ้ยงอขี้กล้องลงไปเลยครับ
อัลวาโรเวร่าครับ กัดฟันยืนขึ้นมาครับ
โอ้หายใจแรงครับหายใจแรงครับหายใจไม่ทันครับ
ออ มองค้อนเคนเลยครับ โอ้โห โอ
โอ้้ยน้องก็ไม่น่ามาทำพี่แบบนี้
ย ดูท่าเดินเข้ามุมนี่แหมบ่งบอกได้เลยครับเวร่าครับ เคนนี่ยังสบายๆครับ ดูภาพช้าครับนี่ครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ กระโจนเข่าลอยใส่แต่ไม่โดนครับ จังหวะนี้โดนหมัดครับ โอ้นี่โดนแข้งกระเด็นเลยนะครับ แล้วนี่ครับ จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหลายครับ เสียบเข้าไปครับเสียบเข้าไป โอ้ล็อกอยู่เลยครับ
โอ้โหตีนี่กระทุงนี่ตัวโยนตัวลอยเลยครับ ลงไปม้วนตัวเลยครับท้ายสุด
เวร่าเหลือทนแล้วนั่นครับ โอ้แล้วเข่าแต่ละเข่านี่มันเข้า โอ้โหเข้า
โอ้โห
ไม่อยากจะคิดเลยครับ
กลับไปบ้านไม่ต้องกินข้าวเลยครับ สำหรับอัลเวโรเวร่า
อ่าเคนก็บอกขอโทษครับพี่
แหมขอโทษก็อย่าตีสิน้อง อ่าไปต่อครับยกสาม
เวลานี่ถอยห่างเลยครับไม่ยอมให้เข้าใกล้แล้วล่ะครับ
ยิงแยบซ้ายครับเคนก็พยายามไม่อยากจะทำด้วยเลยครับ
อ่ะ เอาจับได้ครับเคนบอกมาอย่างนี้ก็ต้องตีครับ
แฮ่แต่เหลี่ยมมันให้นี่ใจมันก็เลยอยากจะตีครับ
<laughs> โอ้มีโหนด้วยครับ อ่ะแหมเวราก็ยังไม่ยอมครับเอา เอาเคนปักศอกสู้ครับตีสี่ข้าง
โอ้พลิกล้มลงไปครับ ไม่มีอะไรครับ
เวลายังพยายามต่อยเราตัดลำตัวอยู่ครับ อ่ะพยายามสับผักพับนอกครับ เคนตีได้ไหม โอ้เวลาแกงอตัวเลยครับ
โอ้โหของเคยโดนเลยครับเห็นแล้วมันก็แหยงแล้วครับ
แบบพยายามงอตัวให้ช่องว่างมันน้อยที่สุดนะครับ
ยิงแยบซ้าย โอ้โหมีตบซ้ายลำตัวครับเวร่าอ้าวเข้าเหลี่ยมอีกแล้วเข้าเหลี่ยมอีกแล้ว
เอาแล้ว เอาเข้าเหลี่ยมอีกแล้ว โอ
โอ้้ยเดจาวูครับมันหลอนครับโดนอีกแล
ย เอาเอา เอาเอาโอ้ยต้องถอดหัวหนีครับเวร่า
้ ว แหมเป็นกระสือยายสายแล้วครับโดนอีกแล้วครับโอ้โห ที่เดิมเวลาใหม่ครับ แต่ว่าท่าเดิมครับ
เอายังไงครับไหวไหมครับเวร่าเอาโอ้ยใจสู้ครับ
มันต้องแบบนี้ครับหนุ่มกระทิงดูจากสเปนครับ
เคนบอกขอโทษครับ
แหมพี่เปิดช่องให้ผมผมเห็นแล้วมันก็อดไม่ได้เลยครับ
เวลาคงคิดในใจ โอ้ยทำไมมันเข่ามันแหลมอย่างนี้ครับ
ก็คงจะอยากคงจะอย่าบอกไอ้พอเธอไอ้น้อง
โอ้ยแค่ถีบไปนี่ก็ เปรี้ยไปหมดแล้วครับดูครับดูจากสีหน้านี่สารภาพทุกอย่างสิ้นเลยครับเวร่า
โอ้โห อยากจะบอกว่าสองนับนี่ก็เหลือแหล่แล้วครับ เดินเข้าไปแบบเสื่องๆครับแหมด้วยสัญชาตญาณความเป็นนักสู้เลยครับ
เอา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 ยังไงครับอย่า
โดนศอกอีกอ้าว
โอ้
อ้ยโดนแข้งครับม้วนต้วนครับเรียบร้อย แม่ พี่หมออยู่ด้านหน้าพอดีเลยครับลุกขึ้นมาดูซะหน่อย
แล้วก็ให้ยาดมไปครับพี่หมอครับ อ่าใช้ได้ทุกสถานการณ์ครับ สำหรับยาหมองน้ำครับ โอ้โหวันนี้เข่าแหลมจริงๆครับเคนสิงห์ป่าตองครับ แหมรอเลยครับ ดูภาพช้าครับ
โอ้โหหมัดซ้ายครับซ้ายกระแทก
แล้วดูเข่านะครับแต่ละทีนี่สามทีสี่ครับโอ้ถอดหัวหนีครับเวร่า แต่เคนไม่หยุดครับ อีกทีนึงครับ โอ้ไปตั้งแต่ทีแรกแล้วล่ะครับ และนี่เป็นจังหวะอีกทีครับโดนเข่าอีกชุดหนึ่งครับ
โอ้โหโหโหนี่ครับ เอวอ่อนเอวยุบเลยครับเจอเข่าเข้าไป
โอ้โหกลายเป็นซกเล็กเลยครับจากกระทิงครับ วันนี้เป็นจังหวะสุดท้ายแล้วครับ
แม่กระเด้งตามจังหวะดีจริงๆครับเวร่า
นี่ครับโอ้ยแล้วก็เตะตรงไหนไม่เตะมาเตะที่บริเวณลำตัวเนี่ยครับ มันจุกอยู่แล้วครับ
โอ้โห ขวาอัดเข้าเต็มๆครับ
We have our winner by way of T K O in round number three from the red corner.
แล้วก็เป็นเคนสิงห์ป่าตองครับ เจ้าหนุ่มนักสู้จากตรังครับที่ไปปักหลักอยู่ภูเก็ตครับอาศัยเพลงเข่าที่เด็ดขาดครับแทงเอาหนุ่มสเปนอีกกองเลยครับ